ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ หมอทิพย์ปณิชานะคะ ช่อง YouTube ของเรานะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แต่ละราศีนะคะ วันนี้มาถึงคลิปชาวราศีพฤษภนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะคะ แม่หมอแบ่งตามศาสตร์นิรายณะนะคะ วันที่แต่ละราศีบางกรณีอาจจะไม่ตรงกันนะคะ แต่พลังงานใกล้เคียงกันนะ เพื่อนๆสามารถรับชมรับฟังได้เช่นกันนะคะ แม่หมอ ขออธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขออธิษฐานจิตพลังงานหน้าไพ่แทนชาวราศีเมษนะคะ พลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้นะ หรือเป็นแบบไวเวอร์ซ่าสลับข้างก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะนะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แม่หมอขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ที่ให้การติดตามนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอและทุกๆคอมเมนต์นะคะ แม่หมอพยายามเข้าไปอ่านนะคะ หากคอมเมนต์ใดที่แม่หมอไม่ได้เข้าไปตอบ แม่หมอขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ แม่หมอพยายามจะทำคลิปให้จบ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ และทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอพลังงานหน้าไพ่5ใบค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษนะ วันนี้แม่หมอมี เบื้องหลังเป็นฉากของพระแม่โพธิ์ศพธัญลักษมี อวตารปางหนึ่งของพระลักษมีนะคะ ผู้มีความสวยสดงดงามนะ และความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ในแหล่งธัญพืชแหล่งอาหารของเรานั่นเองนะ องค์เทพ ผู้นี้นะคะ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่5ใบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก กองการ์ดนะพลังงานนี้นะคะ แม่หมอขอเปิดพลังงานไพ่5ใบนะคะ ใบแรกThe Lover เกิดขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภนะคะ ตามด้วย The High Priestess ดูสถานการณ์ตัวเราก่อนนะเพื่อนๆคะ ตามด้วย The Fool และ King of Cups ตามด้วย10ดาบนะ แม่หมอเห็นพลังงานหน้าไพ่ชาวราศีพฤษภ ความรักสถานการณ์ของคุณ ตัวตนของคุณณขณะนี้นะ หากบางคนบางคู่กรณี ความรักของคุณกำลังมีปัญหาใช่ไหม คุณเหมือนชายผู้นี้ผู้ถูกแทง ด้วยคมหอกคมดาบ นอนจมกองเลือดอยู่อย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆคะนะ ความทุกข์ความเจ็บปวดของชาวราศีเมษในเรื่องของความรัก นะ แม่หมอเห็น The Lover เกิดขึ้น เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีเมษ คุณกับคนที่คุณรัก คุณเองมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะ คุณเองไม่ใช่คู่กันแต่เพียงชาตินี้ แต่คุณกับคนรักเป็นคู่กัน ตั้งแต่อดีตชาตินะ บางคนเจอกันครั้งแรก เขาเรียกว่ายังเรียนรู้นิสัยกันไม่มากพอ เจอปุ๊บ spark ปั๊บนะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะ เราจึงแปลกใจ แม่หมอคะ ทำไม หนูถึงถูกชะตากับคนคนนี้จังเลยนะ แล้วเราก็มีความผูกพันกับเขาทางจิตนะคะ บางครั้ง บาง กรณีเราเองสามารถสื่อสารกับเขาด้วยทางจิตได้นะ เช่นเขากำลังทำอะไรอยู่ หรือเขากำลังทุกข์ทรมานเจ็บปวดใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราเองกลับมีความรู้สึก เหมือนเราเป็นเช่นนั้น โดยที่เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าทำไมเราถึงมีความรู้สึกแบบนี้ได้นั่นเองนะคะ นะ สถานการณ์ของชาวราศีพฤษภบางคนบางคู่กรณีณขณะนี้คุณต้องการอิสระนะ คุณต้องการที่จะเผชิญไปในโลกกว้าง คุณต้องการที่จะเดินทางนะ เห็นภาพของเดอะฟูลนี่ไหมคะ เด็กหนุ่มผู้นี้สะพายกระเป๋าหนึ่งใบ เพื่อจะเดินออกไปในโลกกว้างนะ เพื่อจะเผชิญ ผจญภัยนะ ความเสี่ยง ที่รออยู่ข้างหน้า เขาก็ไม่ได้มีความกลัวเกรงอันใดนั่นเอง แต่บางสภาวะ ชาวราศีพฤษภ คุณเอง ยังอยู่ในสภาวะที่อยู่นิ่งๆ นั่งอยู่เฉยๆ รอความรักให้เข้ามาเติมเต็มกับเราลักษณะนั้นใช่ไหม หรือบางคนคุณเอง นะ อาจจะอยู่ในสภาวะที่ความรักแม่หมอคะ มันดูอึมครึมมืดมนค่ะแม่หมอคะนะ เขาคบกับเราเขาไม่ยอมเปิดเผยสถานะเราค่ะ เราอยู่ในสภาวะของคนที่อยู่ในเงามืดของเขานะ หรือที่แม่หมอเห็นคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีความสวยสดงดงาม เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ที่คนที่เข้ามาพบเห็น เขาก็สามารถ ลุ่มหลงเรานะ มีเสน่ห์ที่มันดูแปลกๆนะ คนคนนี้อะไรประมาณนี้นะ พลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นนะช่วงนี้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์และสวยสดงดงาม แต่ทำไมความรักของเราถึงต้องเจ็บปวดใจทุกข์ทรมานเช่นนั้นนะคะ ความรักที่มันเหมือนถูกทิ่มแทงด้วยคมหอกคมดาบนะคะ คุณลุกไม่ได้เลยนะ นอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้นนั่นเองนะคะ แม่หมอขอพลังงานไพ่5ใบนะ ดูสิคะว่าคนที่เขาเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรา เขามีบุคลิกลักษณะยังไง หรือสถานการณ์ที่เขาเจอเขาเป็นเช่นไรนะคะ เพื่อนๆคะ ใบแรก Ace of Cup ตามด้วย4ดาบ และ Queen of Cup 8 ดาบค่ะเพื่อนๆคะ และ King of Pentacle เขาบอกว่าสถานการณ์ของคนที่เรารัก หรือคนที่จะมาสานสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภ นะ ณ ตอนนี้ความรักของชาวราศีพฤษภ มันรู้สึก หยุดนิ่งนะ หยุดชะงักลง หรือขาดการติดต่อสื่อสารกันใช่ไหมคะ ความรักที่มัน เหมือนมืดแปดด้านนะ ขยับซ้ายก็ไม่ได้ ขยับขวาก็ไม่ได้ค่ะแม่หมอคะ มันเจอสถานการณ์ที่เจ็บปวดใจนะ แม่หมอเห็นคุณเหมือนถูกพันธนาการ ถูกปิดหูปิดตาเอาไว้นั่นเองนะคะ ความรักครั้งนี้เราเองต้องนอนแน่นิ่ง ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้นะ แต่สถานการณ์ต่อไปในภายภาคหน้า คุณเองมีความมั่นคงในความรักครั้งนี้มากๆค่ะเพื่อนๆคะนะ และคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรา เขาเองก็เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงในความรักนะ เขาเองรอเวลาเท่านั้นค่ะเพื่อนๆคะ Ace of Cup เกิดขึ้น เขาจะมาเติมเต็มความรักครั้งนี้ ให้มันอุดมสมบูรณ์ เขาเรียกว่า ฉ่ำชื่น ชื่นอุรานะ มีความเมตตาต่อกันนะคะ เหมือนถ้วยใบนี้ที่น้ำมันเต็มถ้วยจนล้นออกมา ความรักครั้งนี้มือจากสวงสวรรค์เขาได้ประทานให้เรานะคะเพื่อนๆคะนะ และดังเหมือน King of Pentacles ผู้นี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรา หรืออายุมากกว่าเราอาจจะเป็นไปได้นะคะ เขาจะเดินทางมาหาเรา มาติดต่อสื่อสารกับเราในความรักครั้งนี้ เขาจะมารวดเร็วดังอัศวิน นั่งม้าตัวนี้นะ มาหยิบยื่นเหรียญสัมพันธไมตรีที่ดีงามให้แก่เรานะคะ บางครั้งมาโดยที่เรายังไม่ทันตั้งตัวนะ ความรักของคุณกับเขาเป็น The Lover ความรักที่มันผูกพันธนาการกันทางจิต หรือความรักที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ แต่คำว่า The Lover แม่หมอต้องบอกว่าบางครั้งบางคู่กรณี คุณกับคนรักอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ เป็นความรักที่มันมีแบบทดสอบ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามามากมายนะคะ แต่เราต้องเข้มแข็งและ ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปให้ได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆคะ แม่หมอขอบทสรุปอีก 5 ใบนะคะ ดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีพฤษภนะคะ ว่าคุณมีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะ ใบแรก The Chariot ตามด้วย 2 ไม้เท้า และ Just Moment เกิดขึ้น The Star ตามด้วย 5 ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆคะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชาวราศีพฤษภคะ คุณเอง นะ จะได้พ้นจากห่วงเวรห่วงกรรม พันธนาการต่างๆของคุณนะ เป็นดัง เทวดานางฟ้าผู้นี้ออกมาเป่าปีเป่าแต่ให้จิตวิญญาณต่างๆได้ลุกขึ้นมานะคะ หรืออีกในหนึ่ง คุณเองจะสามารถก้าวผ่านนะ จิตวิญญาณของตนที่มันตกอยู่ในภวักพะวงเรื่องความรักนะ คุณจะก้าวข้ามมันไปได้ในอีกสภาวะจิตอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะเพื่อนๆคะนะ ความรักครั้งนี้พลังงานที่แม่หมอเห็น คนที่เรารักเขาอาจจะเป็นเหมือนเดอะสตาร์ผู้ที่มีผู้คนมารายล้อมจำนวนมากมาย หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีออร่ารูปร่างหน้าตาดีนะ มีคนมาหยิบยื่นสัมพันธไมตรีให้เขามากมาย เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะแยะเข้ามาในชีวิตเขา และคุณกับเขาเกิดการปะทะคารม เกิดการงัดกันเข้าใจผิดกันนั่นเองนะคะ ทำให้ความรักของคุณกับเขาต้องถูกชะงักหยุดนิ่งลง หรือถูกความรักที่มันเหมือนดองเอาไว้อะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาก้าวต่อไปได้ และความรักได้แต่เพียงการส่องมองนะ หรือคุณกับเขาหากมีการถึงขั้นบล็อกการติดต่อสื่อสารโลกโซเชียล ความรักของคุณเป็นความรักที่ เขาเรียกว่ามองอยู่ห่างๆแบบห่วงๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆคะนะเขาเองยังเฝ้ามองคุณนะ หากคุณบล็อกสื่อสารโลกโซเชียลเขาเขาอาจจะใช้ ID LINE หรือหน้าเฟซใครเข้าไปดูคุณก็ได้นะพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะแต่ณขณะนี้ชาวราศีพฤษภ จิตวิญญาณของคุณก้าวเข้าไป อีกระดับหนึ่งนะคุณมีการพัฒนาตัวเองคุณมีการเรียนรู้ในความรักที่ผ่านๆมาคุณเอง อาจจะคบกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะถึงขั้นต่างประเทศหรืออยู่คนละต่างจังหวัดได้นะคะความรักครั้งนี้คนที่เรารักหรือเราเองกับเขาน่าจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องไหมการสื่อสารที่มันห่างไกลหรือคนที่เรารักเขาต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเดินทางไปเดินทางมามีระยะทางในการติดต่อสื่อสารเขาเองเป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูเข้มแข็งนะแต่จริงๆข้างในเขาเป็นคนอ่อนแอนะคะเป็นคน อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะคนคนนี้นะ The Chariot ผู้นี้และความรักคุณกับเขาน่าจะมีเขาเรียกว่าความหึงหวงเข้าไปเกี่ยวข้องไหมเขาเรียกว่ารักแรงหึงแรงนะคุณกับเขานะคะพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะ และคนคนนี้เขาอาจจะทำหน้าที่การงานเกี่ยวกับ เรื่อง การแต่งตัวหรือ เกี่ยวกับความสวยความงามครีเอทีฟขายเสื้อผ้าขายเครื่องสำอางก็เป็นไปได้นะคะหรืองานของเขาต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะครับองค์กรใหญ่ๆประมาณนี้นะหรือถึงขั้นรับราชการทหารตำรวจก็เป็นไปได้นะคะพลังงานที่แม่หมอเห็นคนที่เรารักนะ แม่หมอ ขอบทสรุป ไพ่นางฟ้าเขาต้องการบอกอะไรชาวราศีเมษนะคะหากคุณกับคนรัก ติดต่อสื่อสารกันเพียงส่องมองทางสื่อสารโลกโซ การส่องมองที่อยู่แดนไกล คุณกับเขามีการปะทะคารมกันและเกิดการเขาเรียกว่าตัดสินใจเลิกจบหรือ เงียบกันสักพักหนึ่งนะอยู่ห่างๆกันสักพักหนึ่งนะคะแม่หมอเห็นพลังงานหน้าไพ่นับจากนี้ที่เพื่อนๆชาวราศีพฤษภได้เข้ามารับชมรับฟังนะคุณเริ่มปลงกับปัญหาคุณเริ่มคิดได้นะคุณรอเวลาให้มันคลี่คลายลงพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคุณเข้มแข็งมากขึ้นค่ะเพื่อนๆคะนะแม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่อีก3ใบ ดูซิเราบรรดาเทวทูตนางฟ้าจากสวงสวรรค์เขาจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ ใบแรก Fake You Fair ตามด้วย อะคอริเจลรับเบิล นะ และ Seven Daily Scene เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เราบรรดายูนิคอร์น เขาได้มาโอบอุ้มคุณไว้นะ เขาขอให้คุณจงกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะเผชิญ ไปในโลกกว้างนะคะ เขาได้มาโอบอุ้มโปรเทคคุณไว้แล้วนะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ หากคุณเจอปัญหาอุปสรรค เจอพลังงานที่มันเลวร้ายนะคะ เขาได้เข้ามาช่วยเหลือคุณ เขาได้มาดูแลคุณไว้แล้วนะ อย่ากลัวกับปัญหาค่ะเพื่อนๆคะนะ ขอให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อสู้ปัญหาความรักไปให้ได้นะคะ ชนะ ใจตัวเองนะ และสามารถที่จะชนะใจคนที่เรารักให้ได้นะคะ เพื่อนๆคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆการกดไลค์ Subscribe แม่หมอนะ แม่หมอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับราศีต่อๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆคะ สวัสดีค่ะ